ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข รัฐบาลไทยของพ่อเซียนเพ็งได้พี่น้องเด้อ ครับงวดวันที่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะหนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกแปด ครับเลขรัฐบาลไทยเฮาออกพี่น้องเก้าสี่เก้า สองสี่หก ครับเลขล่างก็ออกเก้าหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับของพ่อเซียนเพ็งงวดที่ผ่านมาแตกสามตัวโต๊ดเลยพี่น้องเด้อ ครับบ่ธรรมดาได้พี่น้อง นี่นะครับ วันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกแปดรัฐบาลไทยพ่อเซียนเพ็ง บนล่างวิ่งลูดพี่น้องสี่กับหก ครับชุดวิ่นหนึ่งสองห้าเจ็ด สองกับมาเนี่ยพี่น้องสองสี่หก ครับ พ่อมันจับคุยหกสี่หกห้าสี่หนึ่งสี่เจ็ดพี่น้อง เข้าตัวกลับเด้อพี่น้องเด้อเลขออกสี่หก พ่อมันให้หกสี่ ครับสามตัวตัวพี่น้องหกสี่สองมันออกสองสี่หก นะครับตัวเน้นพร้อมนะพี่น้อง ครับมีผู้โชคผู้หมานบ่น้อพี่น้องเลย ครับงวดนี้ก็มาแล้วพี่น้องต่องวด นะครับที่จริงแล้วพ่อเพิ่นส่งมาให้ตั้งแต่เลขออก พวกนี้พี่น้องพ่อแต้มว่ายากธุระนำเลขเล่าอยู่เลยบ่ทันได้ลงก็บ่ลงมื้อนี้น่ะ นะครับ เอาไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะเอาพ่อเพิ่นให้มาตัวใดนะครับ ควายเข่าควายปังๆอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ครับสิบหก ครับพ่อเซียนเพ็งพี่น้อง เด่นบนล่างนะพี่น้องเด้อ ครับบนล่างวิ่ง เจ็ดกับเก้านะครับ ครับชุดวินพี่น้อง แปดหกห้า แปดหกห้าศูนย์หนึ่งนะครับ ครับชุดวิน ครับส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ เจ็ดห้า เจ็ดเก้า เก้าหก เก้าศูนย์นะครับ ครับเบิ่งพ่อเพิ่นเน้นให้ได้พี่น้อง เจ็ดห้า เจ็ดเก้า เก้าศูนย์ ครับเลขก็ถือว่าบ่หลายหางนี่เนาะพี่น้องเนาะสี่หาง ครับ ครับเบิ่งเลขสามตัวพี่น้อง แปดเก้าห้า ครับเลขสามตัวใส่นี่พี่น้อง แปดเจ็ดห้า แปด เจ็ด หนึ่งนะครับ แปดเก้าห้าตัวเน้น แปดเจ็ดห้า ชัดเจนบ่พี่น้อง นะครับ เอาคอยแตกปังๆอีกเนาะพี่น้องเนาะเลขสี่หาง ครับก็ถือว่าบ่หลายเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าอย่าลืมกลับตัวไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ ครับงวดที่ผ่านมาก็หกสี่ ออกสี่หก นะครับ แล้วพ่อแต้มก็ใช้เบิ่งก่อนได้อพี่น้องเด้อพอเพิ่นส่งมาให้นะครับ ครับพ่อเซียนเพ็งพี่น้องรัฐบาลไทยสิบหกทับเจ็ดทับหกแปด เด่นบนล่างเจ็ดกับเก้าวินแปดหกห้าศูนย์หนึ่งพี่น้อง สองตัวเจ็ดห้าเจ็ดเก้าเก้าหกเก้าศูนย์ ครับสามตัวกับแปดเก้าห้าแปดเจ็ดห้าแปดเจ็ดหนึ่ง ครับตัวเน้นก็คือพอพันธาซีไว้นะพี่น้อง ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอามักชอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้คือพ่อแต้มบอกแล้วพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อพ่อเซียนเพ็งเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางละรัฐบาลไทย มาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เขาขอให้ปังๆ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดขอ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมันๆได้พี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพอกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม